สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เราก็มาพบกับคุณครูบุ้งในภาคบ่ายนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูบุ้งมีกิจกรรมอะไรมาภาคบ่าย แต่ตอนบ่ายนี้เด็กๆอาจจะง่วงนอนใช่ไหมคะ คุณครูบุ้งมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย อยากสนุกหรือยังคะ ถ้าอยากแล้วไปฟังกันเลยจ้า คนไหนร้องได้
ฉันคือเม
ช่วยครูบุ้งร้องด้วยนะคะ
ฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา
ใครร้องได้ช่วยครูบุ้งร้องด้วยนะ
แล้วเจอ อากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา
ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะเด็
อยู่บนฟากฟ้า
ก
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ๆร้องดังๆด้วยค่ะ
ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
อ่าเป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆสนุกไหมคะ อ่าสนุกใช่ไหมคะ เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ ชื่อเพลงว่า ฉันคือเมฆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วกิจกรรมช่วงบ่ายของเราเด็กๆรู้ไหมคะว่า ครูบุ้งหากิจกรรมอะไรมาสอนเด็กๆก็คือ การเกิด รุ้งกินน้ำ โอ้โห รุ้งกินน้ำเกิดได้อย่างไรคะเด็กๆเด็กๆอยากรู้ไหมคะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า อันดับแรกก็คือเกิดจากอะไรคะเด็กๆฝนตกลงมาใช่ไหมคะ อ่าพอฝนตกเสร็จแล้วเป็นยังไงคะเด็กๆแดดออก เสร็จแล้วมันเป็นยังไงต่อนะ แสงแดดของดวงอาทิตย์ มากระทบกับไอน้ำใช่ไหมคะ ทำให้มันกลายเป็นอะไรคะเด็กๆกลายเป็นอะไรนะครูบุ้งไม่ได้ยินเลย เก่งมากกลายเป็นรุ้งกินน้ำนั่นเอง เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ การเกิดรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไรคะเด็กๆตอบครูบุ้งหน่อยนะ เก่งมาก อันดับแรกคืออะไรคะเด็กๆฝนตกใช่ไหมคะ พอฝนตกเสร็จแล้วเป็นยังไงคะลูก เก่งมากแดดออกเสร็จแล้วแสงแดดจากดวงอาทิตย์มากระทบกับ อะไรคะไอน้ำทำให้เกิดเป็นอะไรคะลูก เป็นรุ้งกินน้ำเก่งมากเลยแล้วเมื่อเช้าครูบุ้งสอนให้เด็กไปแล้วใช่ไหมคะว่ารุ้งกินน้ำมีกี่สีคะ เจ็ดสีเก่งมากปรบมืออ่าเป็นยังไงคะสำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายนะคะ ครูบุ้งก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้มาฝากเอ๊ะแต่ก่อนจากกันวันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะมีการบ้านเยอะหน่อยสามใบ ใบแรก เขาให้เด็กๆอ่าตัดรูปสี่เหลี่ยมนะคะมาติดในช่องสี่เหลี่ยมเรียงลำดับขั้นตอนการเกิดรุ้งกินน้ำมาให้ครูบุ้งดูครูบุ้งสอนไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะและอีกสองใบให้เด็กๆฝึกลีลามือลากเส้นตามเส้นรอยปะตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว A แล้วก็ตัว B แล้วก็ตัว C ส่วนอีกหนึ่งใบนะคะให้เด็กๆฝึกลีลามือเหมือนกันนะคะเขียนพยัญชนะตัวทอผู้เท่ากับถอฐาน คนไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้ครูบุ้งดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูบุ้งฝากกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบายจ้าเด็กๆ